สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ สองร้อยสิบแปด รูหนอนมิติอวกาศ ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ และถ้าใครสนใจอยากสนับสนุน ก็โดเนทกันมาได้ที่ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ไม่ใช่กงการอะไรของเจ้าอยากตายนักหรือไง ตึงพระเอกจับไว้ติดนะครับ เด็กมันห้าวจริงๆ จึงโอ้ย เจ้าเป็นใครทำไมมาทำกับข้าแบบนี้ สตรีคลั่ง ให้ข้าสอนบทเรียนเกี่ยวกับคำพูดที่เจ้าควรพูดกับผู้อาวุโสว่า ว่าหรือไม่ ดูสิ นั่นคนจากตระกูลหลัวไม่ใช่เหรอ มีอะไรดีๆให้ดูแล้วสิ พี่ชาย ท่านต้องหนีไปเร็วเข้า นางคือหลัวเซียวเหยา เป็นหลานสาว ของผู้นำเมืองเจียนหยา เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลมากพอดู ท่านไม่ควรไปตอแยกับนางนะครับ โห เจ้าเป็นใครคิดจะมาสั่งสอนข้า เจ้าคิดจะอาศัยอยู่ที่นี่ได้อีก เปรี้ยโดนตบหน้าไปแล้วครับ เลือดย้อยเลย ถ้าเจ้ากล้าตะคอกใส่ข้าอีกข้าจะฆ่าเจ้าซะ ฮ่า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  ข้าไม่คิดเลยว่าจะได้มาเห็นนางโดนแบบนี้เข้าจนได้ รู้สึกดีเป็นบ้าเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเจ้ากล้าดี เจ้ากล้าตีข้า เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใคร ด้วยการทุบตีกับว่าสมควรถูกตัดนิ้ว ให้หมดสิ้น แต่ถ้าหากผนึกอำพันอำไพที่ตกทอดจากตระกูลแตกหัก นั่นหมายความว่าท่านปู่ข้าจะมา เมื่อใดที่มาเจ้าจะก็จะต้องตาย ตะคอกใส่อีกแล้วนะนางเด็กนี่ ข้าจะหุบปาก ของเจ้าซะ ระดับ ระดับ บรรพบุรุษ ผู้ฝึกตนหรือนี่ โปรดยั้งมือนางด้วย ตึง แม้ว่าเด็กผู้นี้จะกระทำการอย่างอุกอาจ แต่มันก็เป็นเด็กที่ดี ได้โปรดได้โปรดยั้งมือ บรรพบุรุษตระกูลหลัว หลัวเชิง ฮูฮูบรรพบุรุษตระกูลหลัวมาเองเลยนี่หรือ เขาคงต้องมาออกปกป้องหลานสาวของตัวเองอยู่แล้ว พริบตาเดียวที่อำไพแตกหักก็รีบบินมานี่เลย ช่างรวดเร็วจริงๆ อูแง่ท่านปู่ พวกมันกลั่นแกล้งข้าท่านต้องจัดการพวกมันนะ จุดจุดจุด ผู้หญิงคนนั้นแข็งแกร่ง ไม่ได้ด้อยกว่าข้าเลย กลิ่นอายของนางยังมีความซับซ้อนและความมืดปกคลุมอยู่ เสี่ยวเหยา ถ้าหากข้าเองก็ถูกเลี้ยงดูมา ก็ถูกเลี้ยงดูแบบตามใจมาตั้งแต่เด็ก ข้าคิดว่าต้องอบรมนางในวันข้างหน้าแล้ว แต่ผู้หญิงคนนี้ด้วยความแข็งแกร่งของนาง ถ้าหากได้ผูกมิตรก็จะเป็นประโยชน์ดีต่อตระกูลหลัวด้วย ทุกท่านวันนี้ทุกอย่างเป็นความผิดของเสี่ยวเหยาหลานข้า ข้าหลัวเชิงต้องขออภัยพวกท่านแทนนางด้วย ท่านปู่นี่ท่าน เหยาเอ๋อ จุดจุดจุด หืม ดูเหมือนท่านปู่ของเด็กน้อยคนนี้จะดุสั่งสอนแล้วสิ เจ้าช่างไม่เหมือนข้าเลยจริงๆ ระดับอ๋องกษัตริย์ เด็กวัยเท่านี้ก็ระดับนี้แล้วหรืออัจฉริยะจริงๆ เจ้ามาว่าข้าว่าเป็นเด็กน้อยตระกูลหลัวหรือ เจ้ามองดูให้ดีเถอะ ให้ข้าบอกเจ้าไหมล่ะว่าตระกูลใดเป็นผู้สร้างรูหนอนมิติอวกาศนี้ขึ้นมาในเมืองเทียนหยา รูหนอนมิติอวกาศถูกสร้างโดยพวกท่านอย่างนั้นหรือ สิ่งนี้ถูกสร้างโดยบรรพบุรุษของพวกเราที่อยู่ในขั้นเต๋ามหาวีรชนและผู้แข็งแกร่งหลากหลาย ส่วนข้าเต๋าบรรพบุรุษยังไม่ได้ถึงครึ่งของพวกเขาเท่าไหร่ ข้าช่างน่าละอายใจยิ่ง พวกท่านคงไม่ได้คุ้นเคยกับรูหนอนมิติอวกาศของเรางั้นสินะ ถูกต้องแล้ว พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อใช้รูหนอนมิติอวกาศข้ามไปยังพื้นที่ภาคกลางน่ะ โอ้ แต่โชคร้ายยิ่งนัก ในตอนนี้พวกมันพังเนื่องจากไม่ได้รับการบำรุงมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน เวลาหนึ่งแล้ว เราจำเป็นต้องหาคนที่มีระดับพลังเต่าบรรพบุรุษขึ้นไปในการบำรุงและเพิ่มพลังให้แก่รูหนอนมันถึงจะใช้ได้อีกครั้ง ที่ข้าหมายถึงข้าอยากจะยืมแรงนางได้หรือไม่ ที่พูดมาสรุปคือจะใช้แรงงานพวกเราสินะ เจ้าจิ้งจอกเฒ่านี่ ก็ได้นะ แต่ว่ารางวัลของเราคืออะไรล่ะ แปะเจียมีไหม โอ้ มีสิ มีสิ มีแน่ ถ้ารูหนอนมิติอวกาศของเราถูกซ่อมแซมแล้วเมื่อใด รางวัลของท่าน ที่ท่านจะเรียกร้องมา เอาเป็นสมบัติ เอาเป็นสมเหตุสมผลดีไหม เอาเช่นนี้เป็นอย่างเยี่ยงไร ข้าจะให้ท่านใช้งานได้สองครั้งสองคราพร้อมไปส่งถึงที่ด้วย ฮึ ลาก่อนตลอดกาล อ่า อย่าเพิ่งไปเลย เอาเช่นนี้ข้าให้แกนอสูรเป็นยังไง โอ๊ะ และยังไงต่อ ข้ายืนไม่ถึงกรอบการ์ตูนน่ะ <laughs> ตลกจัง ถ้าหากพวกท่านซ่อมแซมรูหนอนมิติอวกาศให้แก่พวกเรา ข้าจะมอบแกนอสูรระดับเจ็ดให้เป็นยังไง พวกท่านพอใจกับข้อตกลงนี่หรือไม่ งั้นเอาเป็นให้ตระกูลท่านเอาแกนอสูรระดับเจ็ด พิษระดับสวรรค์ แมงป่องมังกรพิษ อสูรจำพวกพิษนี่หรือ แถมยังเป็นแมงป่องมังกรพิษ ดูๆไปแล้วสายพันธุ์โบราณมากอีกด้วย พวกเราตระกูลหลัวเองก็ส่วนใหญ่จะมีแกนอสูรขั้นหกเสียด้วย เช่นนั้นเอาเป็นว่าตกลงแล้วนะ รูหนอนมิติ ตระกูลหลัวนี่ เป็นคนดีไม่น้อยเลยนะ ให้ทั้งเรือทั้งมิเรือข้ามมิติและยังให้แกนอสูรอีกด้วย ถ้าหากไปด้วยเรือนี่ เราคงจะผ่านข้ามไปพื้นที่ภาคกลางได้แน่ เร่งไปโลด ใจเย็นนะ สิ่งนี้มันต้องใช้พลังเต่าปราณของข้าแทบจะหมดพลังแล้วเนี่ย ให้ข้าทำแทนต่อเจ้าไหมล่ะ ไม่ต้องไม่ต้องข้าพูดเล่นเฉยๆ ข้าจะมาให้ผู้หญิงทำได้ยังไงเสียเกียรติลูกผู้ชายนามเสี่ยวเอี้ยนพอดี เหวอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ดูเหมือนว่าช่องว่างของรูหนอนมิติจะมีปัญหา มันไม่สมบูรณ์ถ้าเราถูกดูดไปเราคงอาจจะไม่ได้กลับมาแน่ๆ ถ้าหากรูหนอนมิติอ่อนแอมันก็จะเกิดพายุปั่นป่วนภายในมิติ พายุมิติหรือว่าพายุมิติเวลา เกิดพายุขึ้นมานะครับ ทุกๆคนที่อยู่ข้างหน้าเรา คือพายุมิติเวลาถ้าหาก ช่วง ช่างหาได้ยากจริงๆ เงียบเถอะ ข้าได้เห็นแล้วข้าไม่ได้ตาบอดนะ ถ้าหากเราไม่ได้ ทำไม่สำเร็จเราคงต้องหลุดออกนอกมิติแน่ๆ เตรียมรับแรงกระแทกได้แล้ว บ้าเอ้ยปัญหาจริงๆเลย เสี่ยวอี้เซียนเตรียมพลังปราณปกป้องเราเร็ว ข้าจัดการเอง ข้าจะควบคุมความเร็วให้ได้ให้คงที่ อ่า จื้อเหยียน หลินหลัน ซินหลัน จับเอาไว้ให้แน่นๆนะ เราจะฝ่ามันเข้าไปแล้ว ฝ่า อัก ก็จบตอนที่หนึ่งร้อยสิบแปดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด